สวัสดีครับมาพบกับผมครับเซลปิงนะครับโอมาด้าสาขารังสิตนะครับวันนี้เซลปิงนะครับจะพาชมรถนะครับ ทางด้านขวามือและซ้ายมือนะครับจะเป็นรถที่เตรียมส่งมอบนะครับตอนนี้ก็คือเราทำการชาร์จนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นี่ครับเบื้องต้นเราชาร์จไว้ ให้รอให้ลูกค้านะครับเพื่อจะเตรียมการส่งมอบนะครับในการชาร์จนะครับ เราเสียบชาร์จไว้รอนะครับก็ได้ประมาณ 80% 70% นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้เดินทางนะครับไปชาร์จนะครับเพื่อเป็นการ เบื้องต้น นะครับส่วนวันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมันจะมีรถลงนะครับทางด้านนี้นะครับจะเป็น J6 นะครับ นะครับ ที่ลานนะครับเต็มลานเลยนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่า J6 มีรถไหม มีสีอะไรบ้างที่ลงนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับเซลปิงยินดีให้คำแนะนำนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลปิงจะพาชมนะครับในส่วนของ รถนะครับที่อยู่ในขั้นตอนการ ตกแต่งอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเชิญ ด้านนี้ครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ มีรถมาลงนะครับ วันนี้จะพาดูรถที่มาลงวันนี้จะมีโอมาด้าด้วยนะครับ C5 ลงมา1 2 3 4 5 คันครับ เดี๋ยวดูนะครับ วันนี้โอมาด้าลงมา5คันนะครับ C5 หรือ C5 นะครับลงมา5คันมีสีดำ สี เทาสี ลงมา5คันนะครับยังว่างอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ลดลงเยอะมากครับ ลดลงมา5คัน C5 ครับสีดำภายในดำ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่า มีรถรับเลยไหมตอนนี้เรามีนะครับ C5 แล้วก็เรารอแต่งนะครับอุปกรณ์ ก็คือรอ PDI ตรวจสอบลงซอฟต์แวร์นะครับ อยู่นะครับ อันนี้อยู่ในคิวนะครับ สีเทาสีขาว ตอนนี้คิวค่อนข้างที่จะเยอะครับ แต่ลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาก่อนได้ครับว่า มีเรื่องรับรถเมื่อไหร่หรือจองล็อกคิวไว้ก่อนได้นะครับ ส่วนเลิกก็เดี๋ยวรอดู ว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยนัดได้นะครับว่า นะครับเดี๋ยวรอชาร์จไฟ รอชาร์จไฟ อยู่หลายคันเลยครับตอนนี้ ช่วงเดือนนี้รถทยอยลงเยอะครับเนื่องจาก รถลงมาเป็นจำนวนมากนะครับประมาณ50กว่าคันนะครับ ทยอยส่งมอบอยู่นะครับตอนนี้ รอชาร์จไฟนะครับ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ สีน้ำเงินนะครับตอนนี้ รอนะครับ รอ นี่เราพามาดู C5 นะครับ สีขาว ขาว รอเจ้าของอยู่ครับ แล้วก็พามาดู นะครับคิวเยอะครับ คิวยาวเลยครับ ติดตั้งอุปกรณ์ พามาชมบรรยากาศก่อนนะครับ ส่วนว่า ลูกค้าท่านใดอยาก รู้เกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องรถสเปครถ หรือ ชอบรุ่นไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าถ้าสะดวกก็โทรมาที่เบอร์ 098-528-2892 นะครับ เซลล์ฟิงยินดีให้บริการนะครับ ยินดีให้ข้อมูลยินดีแนะนำนะครับ ในส่วนของข้อมูลต่างๆ เซลล์ฟิงยินดีให้คำแนะนำนะครับ เบื้องต้นครับ พาชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่า ลดลงเยอะครับ ก็จะได้เห็นครบทุกสีเลยทั้ง 5 สี ทั้งสีภายนอกและภายในเป็นยังไง ก็จะได้เห็นกันนะครับ นี่ครับ สีเทานมอันนี้สวยมากครับ สีเทานมภายในครีม สีน้ำเงินภายในดำ ประมาณนี้นะครับ น้ำเงินภายในดำ หาดูรอบๆคันนะครับ เพราะว่าลูกค้าสอบถามมาว่า สีน้ำเงินเป็นสีแบบไหน วันนี้ครับเซปิงทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับ พาดูรอบคันเลย ลูกค้าจะได้เห็นนะครับ สีน้ำเงินภายในดำเป็นแบบไหน สวยไหม อยากรู้นี่ครับเซลปิงทำลงไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ ภายนอก ภายในเป็นสีดำ ภายในเป็นสีดำนะครับ สวยงามครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเซลปิงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนว่าคลิปหน้านะครับเซลปิงจะทำคลิปอะไรลงนะครับ ก็ให้คอมเมนต์นะครับ ให้สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เซลปิงยินดีนะครับ หรือถ้าเกิดอยู่ใกล้แถวนี้นะครับโอมาด้า โชว์รูมรังสิต ก็มาทดลองขับได้นะครับ ที่ติดต่อที่เบอร์ 0985282892 นะครับ เซลปิงจะพาทดลองขับ พาดูรถนะครับ แล้วก็แนะนำข้อมูลต่างๆนะครับ ให้กับลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้เซลปิงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ